สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 นะครับ ผมอยู่ที่วัดน้อยนางหงษ์ ตำบลท่าจีน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ มาทำบุญต่อยอด กฐินสามัคคีนะครับ ที่วัด ดูบรรยากาศนะเมื่อกี้ทำบุญไปแล้ว
นี่
เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะ
ทีมงานรวมมาทั้งหมด 2,560 บาท 2,600 3,000
นี่ประลัมพิธีในงานนะครับ
อารมณ์ 3,100 บาท
ตั้งองค์กฐินนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชม
สอง
ที่ตั้ง
ฝากมาอนุโมทนาบุญด้วยนะ เยอะชื่อ ต้องกลัวกรรมการ ไปเรียบร้อยแล้วไหมครับ
มีที่ตั้งองค์กฐินนะครับ ประลัมพิธี ว่างขวางนะครับ นี่คนมาทำ หลายท่านมาทำบุญเนี่ยนะครับทำบุญกับหลวงพ่อท่าน <laughs> หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส ยังไม่ได้เวลาทอดนะครับ ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้ว 11 โมงเศษแล้วครับ ดูบรรยากาศครับ นี่ มีโรงทานภายในวัดนะครับ โอ้โหเยอะแยะเลย เดี๋ยวเดินดูใกล้ๆนะครับ ขอไปเดินชมใกล้ๆ ดูบรรยากาศโรงทานนะครับ อาหารมากมายหลายอย่าง นี่เข้าแถวกันเป็นระเบียบเลย อันนี้อะไรเนาะ อะไรเนาะเข้าแถวกันยาวเลย ขนมหวานใช่ไหมครับ ตรงนี้
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวแห้งข้าวเตี๋ยวก็ยาว <laughs> นี่ครับ <laughs> มีหลายเจ้ามีโรงทานนะมาตั้งโต๊ะทำบุญกันนะครับ นี่หนูๆมาทำบุญเหรอครับหนูๆครับ <laughs> มาทำบุญกันเนอะสวัสดีครับสวัสดีครับขอให้ได้บุญกันเยอะๆนะครับ <laughs> มาทำบุญกฐินกันนะ <laughs> โอ้ คนมุงดูผมดูรายการอาหาร <laughs> ไม่ค่อยได้เลยฮะ <laughs> แต่มี ดูแต่มีของหอมน่าทานนะฮะ มีหลายอย่างนะ <laughs> ตรงนี้น่าจะเป็น ตรงนี้เป็นอะไรครับผัดไทยเหรอครับผัดไทยครับ เยี่ยมเลยครับทำบุญครับ <laughs> ผัดไทย อ๋อเนี่ย เข้าแถวแต่ละโต๊ะก็เข้าแถวกันยาวเลยครับ คนทำปลื้มได้บุญได้กุศลนะครับ คนมาทานกันเยอะๆ มาทำบุญอิ่มบุญแล้วก็ได้อิ่มท้อง <laughs> ได้กุศลกลับบ้านนะครับ ทุกคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นสุขกันนะครับ <laughs> ทานโทษครับ <laughs> อ่ะ ไปฮะ มันถ่ายแต่ด้านหลัง <laughs> แต่ด้านหลัง มาโต๊ะถ่ายแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้เป็นอะไรครับ ครับสวัสดีครับ ขอให้ได้บุญมากๆนะครับ ขอหมูย่างข้าวเหนียว หมูปิ้งข้าวเหนียวนะฮะ ครับ มาถ่ายด้านหลังโต๊ะด้วยนะครับ <laughs>
ครับเดี๋ยวหลังจากพระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเสร็จนะครับ ก็จะมีการกล่าวคำ
ด้านหลังโต๊ะ
นะครับ
ด้านหลังโต๊ะอาหารนะครับ
นะครับ แล้วเราก็จะไป นำ ไป ที่ ครับอีกสักครู่นะครับเราลำดับนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณ ร้านนะครับ